สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วค่ะวันนี้พาทุกคนมารอบดึกนะคะพากันมาแซ่บๆกับตำซั่วปูม้านะคะวันนี้อยากกินมากๆเลยจัดเลยจ้ะ ชะอม แรดิช มาเลยจ้ะ นัวเผ็ด ขนมจีนอันนี้เป็นขนมจีนเส้นสดเด้อ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้อบแห้งเนาะเพราะว่าขี้เกียจต้ม อืม กินกับชะอม รอบดึกรอบดึก ปูม้า แซ่บจ้ะ อืม เนื้อหวาน กินคนเดียวอีกแล้ววันเนี้ย อืม แซ่บจ้ะ อยากกิน ขนมจีน อืม เผ็ด แก้ปวดไมเกรนแบบ ทันควันเลย มาจ้ะ ตำปูม้ารอบดึก อืม แบบ นึกว่าจะไม่เผ็ดก็เผ็ดเหมือนเดิม พริก หวานหวานเนื้อหวานหวาน อืม กินกับแม่ไหมพี่จุ้ง หืม พี่จุ้งกินไม่ได้ครับ อืมเผ็ดมากอ่ะ อืม รอบดึก รอบดึกอยู่คนเดียว โยไปทำงาน อืม จุ้งมองแม่แท้ปูเหรอลูก โห เพื่อนๆเผ็ดมาก เผ็ดแบบ ลึกอะ ไข่ อืม อืม เนื้อปูหวานหวาน เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลจ้ะ ซวงซืน เดี๋ยวสิ้นเดือนโมก็กลับขอนแก่นนะทุกคน ก็คอยดูคลิปแบบอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ไปใช้ชีวิตแบบว่า อยู่บ้านเกิดบ้าง เสพบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา คิดถึง ย่างปลาเผา แล้วก็ หว่าน หว่านแหเนาะ ทอดแหหว่านแห แล้วก็ตำส้มตำกินกัน กับญาติญาติ อากาศเย็นๆ ขอนแก่นอ่ะ ไม่รู้ว่าหนาวหรือยังเนาะ แต่ที่กรุงเทพอ่ะ ดึกๆมันอากาศเย็นแล้วเนาะ อืม เผ็ด ขับรถไป ตอนนั้นอ่ะ ปีที่แล้วโมขับกับกับกับพ่อ นั่งรถประมาณห้าหกชั่วโมงนะทุกคน ก็ ไม่เหนื่อยนะ เพราะไม่ใช่คนขับ พ่อขับ ขับไปกันสองคน พ่อลูก แต่แม่ แม่ก็กลับบ้านบ้านยาย พ่อกับแม่โมอ่ะ อยู่จังหวัดเดียวกันนะทุกคน แต่ว่า แค่อยู่กันต่างอำเภอ ไปพบรักกัน ต่างอำเภออะไรแบบเนี้ย แต่ก็ไม่ไกลกันมาก แต่ส่วนมากโมอ่ะจะชอบกลับทางบ้านพ่อมากกว่า เพราะว่า ทางบ้านพ่อเขาแบบว่า ดูแบบ เฮฮาอะไรอย่างเงี้ย แต่ทางบ้านแม่เขาก็จะแบบว่าเป็นญาติแบบสูงอายุหน่อยอะไรแบบเนี้ย แต่ทางของพ่อเขาจะเฮี้ยวเฮี้ยวหน่อย อืม แบบ มีท้องไร่ท้องนา มีสระน้ำ มีบรรยากาศดีกว่าอะไรแบบเนี้ย โมก็เลยชอบไป ก็รอติดตาม ก็ไม่มีอะไรอะใช้ชีวิตแบบ ไปเปลี่ยน location บ้างอะไรแบบเนี้ย เพื่อนน่าเพื่อนโมน่าจะไปด้วยอีกสองคน เผ็ด ไปละ คลิป ยาวละ ไปแล้วค่ะทุกคน แซ่บมาก กินรอบดึก ตำซั่วปูม้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวจะเล็ม บ๊ายบายค่ะ